สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ใครทำอะไรกันอยู่บ้าง มาทักทายกันได้ อันนี้กำลังกลับมาจากวัดครับไปสวดมนต์เย็น ไปสอบมาด้วยวันนี้ ไปสอบภาคปฏิบัติ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอบ สัมภาษณ์ เอากำลังใจ ขอกำลังใจหน่อย ส่งกำลังใจมาให้ผมด้วยนะ เพราะพรุ่งนี้จะสอบสัมภาษณ์ แล้ววันมะรืนวันที่ 25 ก็มีสอบสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งครับ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ยุ่งๆอยู่ช่วงนี้ก็คือ หางานใหม่ ย้ายงานใหม่ แล้วก็ สอบภาคปฏิบัติใช่ไหมครับ สอบภาคปฏิบัติสอบข้อเขียนอะไรเงี้ยก็ผ่านไปหลายที่แต่ว่า ส่วนมากจะไปลงเอยที่ตรงอะไร สอบสัมภาษณ์ ครับนี่แหละก็เลยอาจจะ หายไปห่างหายจากการลงคลิปลงอะไรคลิปยาวเนาะ แต่ว่ายังคิดถึงกันอยู่นะ ผมก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังมา ทักทายแล้วก็มากดไลค์กด เป็นกำลังใจให้กันอยู่นึกว่าแบบจะลืมกันหมดแล้วอะไรเงี้ย นะครับ เย็นนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ ทำอะไรกันอยู่บ้างกินข้าวกันหรือยัง ผมมี ปลา เอ้ยไม่ใช่ปลา ไก่ข้าวไก่เทอริยากิ ซื้อมา2กล่อง กินด้วยกันเปล่า กินด้วยกันไหมครับ อร่อยนะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับไก่เทอริยากิ ซื้อมาจากแถวๆเซ็นเตอร์วันครับ เพราะว่าหลังๆก็จะชอบกินข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่แบบดีต่อสุขภาพอะเนาะ ก็ถือว่าโอเคเพราะว่า มันช่วยระบายได้ดีอะไรเงี้ยครับช่วยลำไส้ได้ดีด้วย ก็เลยชอบกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพื่อนๆพี่ๆ กินข้าวกับอะไรกันบ้างครับ ทักทายกันได้นะครับ จำกันไม่ได้แล้วมั้ง ลืมกันแล้วหรือยังครับเนี่ย หน้าโอ้โฮดูไม่ได้เลย วันนี้นะ นู่นไปแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมพอสอบเสร็จไป ไหว้ ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพ แล้วก็เดินอยู่แถวนั้นถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินตรงสนามชัยเขตสนามชัยใช่ไหมพอลงสนามชัยมาโผล่ที่ สีลมสีลมขึ้น BTS BTS ศาลาแดง แล้วไปลงที่สยามมา หยุดอยู่ที่ วัดปทุม สวัสดีครับผม ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ กินข้าวเย็นยังครับเนี่ย ใครยังไม่ได้กินข้าวเย็นหรือว่ากินข้าวกับอะไร ทักทายกันได้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกอีกแล้วเนาะ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะว่าฝนตกหนักแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันยังร้อนๆอยู่อะแสดงว่าพายุฤดูร้อนมันยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเราก็จะสามารถเดินไปต่อได้ ใช่ไหมครับ อยากไปไหนเราก็ไปได้ ถ้าสุขภาพดีนะ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีออดๆแอดๆใจเราก็ไม่อยากจะไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ผมก็ก่อนหน้านี้2 สัปดาห์ที่แล้ว เป็นเหมือนในอะไรนะ คางคล้ายๆคางทูมอะ หน้าบวมอะ แล้วเจ็บข้างนึงเราย้ายมาอีกข้างนึงเฉยนะ หมอบอกว่าเป็นคางทูมมั้งเอาแต่ว่าเลยช่วงที่มันอะไรนะเลยช่วงที่มันแพร่เชื้อได้แล้วอ้าว งานเข้าแล้ว <laughs> เกิดมาไม่เคยเป็นคางทูม นั่นแหละ แล้วก็หน้าบวมๆก็เลยไม่กล้าลงอะไรมากมาย นี่คุณนิกร ทิศลาใช่ไหมผมอ่านถูกไหม <laughs> สวีดัสสวัสดีครับ เป็นจะได้พ่อง กินข้าวแล้วกา กินกับหยังลำลำลำบ่ลำ ลำบ่ลำ บอกเฮาจ๋า บอกเฮาโตย ลำบ่ลำบอกเฮาโตย นี่กำลังจะเข้าซอยบ้านเราแล้วนะ บ้านเราที่ ก็จะพอมีรถหน่อยแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะ เนี่ย ถ้าเป็นวันธรรมดามันจะค่อนข้างเงียบมากเลยแต่ถ้าวันเสาร์แบบนี้ก็ยังพอ มีอะไรออกอยู่เพราะว่าคนก็ออกเที่ยวบ้างมั้งเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นวันหยุดหรือไอ้วันธรรมดานะครับ แทบจะไม่มีรถแทบจะไม่มีคนเลยเพราะว่าซอยนี้มันเป็นซอยที่ไม่มีเซเว่น พอไม่มีเซเว่นหรือว่า อะไรนะโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ที่เป็นเกี่ยวกับของอยู่ของกิน มันก็จะทำให้ซอยเงียบเหงาซอยเงียบเร็ว สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มกว่าๆนิดๆอะไรเงี้ย ในขณะนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะ เริ่มไม่มีคนละ เดินเข้าไป เป็นยังไงบ้างครับช่วงที่ผ่านมา สบายดีกันไหม ไม่ได้ทำคลิปยาวลงเลย <laughs> ตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผมหางานใหม่ เป็นงานราชการอ่ะ จะบอกว่าใครบอกว่าเป็นการหางาน หางานใหม่มันยาก แต่ผมว่ามันก็ยากแหละแต่ว่ามันก็คงยากตรงที่ว่าเราจะอดทนรอได้ไหม ถ้าอย่างงานราชการเนี่ย งานราชการมันต้อง แบบ มีการรอคอยเวลาใช่ไหมตั้งแต่รับสมัครแล้วขนาดเราจ่ายตังค์นะก็ต้องมาดูคุณสมบัติได้ไม่ได้แล้วก็ค่อยจะมาประกาศ ผู้รายชื่อผู้มีสิทธิสอบประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบแล้วก็สอบข้อเขียนประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียนแล้วก็ประกาศตอนสอบปฏิบัติสอบสัมภาษณ์แล้วค่อยสอบสัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผลสอบสัมภาษณ์อีกโอ้โหยาว ขั้นตอนเยอะแยะเพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าทำงานก่อนงานประจำไว้ก็ดีครับ ก็โอเคแต่ว่าสำหรับผมแล้วงาน หางานใหม่ดีกว่าเราก็ไม่ได้เก่งขนาดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนั้นเช่นกันเราก็พอที่จะหางานใหม่ได้อยู่ นะครับ อันนี้เล่าสู่ฟังเฉยๆ เล่าสู่กันฟังเพราะว่า ตั้งแต่กุมภามั้งโอ้ยมกรากุมภานู่น เริ่มจะหางานเริ่มสมัครไว้นะเพราะว่า เหมือนสมัครไว้เรื่อยๆอะ แล้วแต่ละองค์กรมันก็ ตกบ้างผ่านบ้าง ผ่านข้อเขียนไปตกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแต่ มันก็เลยยังไม่ได้สักที แต่ว่าเราไม่ท้อหรอก ถ้าเราเดิน ตัดสินใจเดินออกมาจากที่เดิมแล้วหรือว่าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องตั้งมั่นไปแค่นั้นแหละ ใช่ไหมครับ ให้กำลังใจหน่อยนะครับ กดหนึ่งให้กำลังใจหน่อย กดหนึ่งให้กำลังใจผมหน่อยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคน วันนี้เหนื่อยมากเลยไปนู่นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ไปสอบตอนเช้า ไปตั้งแต่ 7 โมง 7 โมงครึ่ง เพิ่งได้กลับมานี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มีสอบสัมภาษณ์แต่เช้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมด้วย แถวๆนู้นนะแถวๆรัชดา เลยใกล้ๆสถานทูตเกาหลี สยามนิรมิตอะไรตรงนั้นนะ พรุ่งนี้เช้า แล้วก็มาวันนู้นวันที่ 25 มีตรงพญาไทสำนักทดสอบและประเมินผลทางการศึกษาหรือสทศ.ก็สอบสัมภาษณ์เช่นกัน เนี่ย 2-3 ที่วันที่ 28 มีสอบสัมภาษณ์ของกรมประชาสัมพันธ์ อันนั้นน่าจะเป็น ตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับนักข่าวอะไรครับ นั่นแหละ ถ้ายิ่ง ขอให้ได้เหอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ตำแหน่งนักข่าวตรงกรมประชาสัมพันธ์นะ คงไม่ค่อยยิ่งจะไม่ค่อยมีเวลา กระดุกกระดิกไปไหนอะผมว่า เพราะแบบเหมือน เราเข้างานเข้าเช้าออกดึกเข้าดึกออกเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้างานสื่อสารมวลชนเนาะ ครับอันนี้ก็เล่าเป็นประสบการณ์ให้สู่กันฟังนะครับใครที่มีความสุขกับงานประจำอยู่แล้วก็ขอให้ อยู่กับงานประจำนั้นแต่ถ้า พิจารณาดูแล้วมัน ไม่โอเคหรือว่ามันอยู่แล้วมัน บั่นทอนจิตใจอย่างผมเนี่ยรู้สึก ไม่ไหวแล้วรออดทนมาตั้งแต่ ต้นปีที่แล้ว แล้วเราก็ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยออกดีกว่า มันก็คงพอจะมีมั้งอะไรเงี้ยงานแต่ว่าเราก็ยัง ยึดติดอยู่กับคำว่างานราชการอยู่ไง เราก็ยังชอบงานราชการงานอะไรอยู่ก็เลย อยู่กับงานราชการมากกว่า ที่จะทำงานของเอกชนเพราะว่างานเอกชนมันค่อนข้างจะฟิกเรื่องเวลามากกว่าเนาะ แต่ว่างานราชการมันก็ พอได้มีเวลาหายใจหายคอบ้างอะไรเงี้ย นั่นถึงหอเราละ ถึงหอเราแล้ว นี่ แล้วเราขึ้นบ้าน มีอะไรของเราไหมดูสิ ก่อนจะขึ้นห้องเราต้องมาดู ว่ามีอะไรของเราไหม นี่มีด้วยเศรษฐศิริสองสมภพ มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าลิฟต์ก่อนนะครับ จะเข้าลิฟต์กันแล้ว ลิฟต์อัพ เหนื่อย ทั้งเดินทั้งพูด <laughs> เหนื่อยมากเลย เดินเดินเดินแล้วก็พูดมาด้วย สิ่งแรกที่อยากจะทำนะคืออาบน้ำ อยากอาบน้ำมากเลย ร้อนร้อน ร้อนมากเลย ถึงห้องแล้วนะครับขอบคุณที่เดินมาเป็นเพื่อนกันนะ ตั้งแต่รถต้นไลฟ์ <laughs> 12 นาที เอาสัก 15 นาทีเนาะ ค่อยลง อย่าลืมอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน มันมีฝนปรอยๆด้วยนะครับ ที่ผมเดินเข้ามา ใครที่ช่วงนี้ ตากฝนนะ รีบๆกลับถึงห้องแล้วก็ สระผมทำความสะอาดร่างกายจะได้ไม่ป่วยนะครับ จะได้ไม่เป็นหวัด เพราะเป็นหวัดนี่โอ้โห ลำบากเหมือนกันนะเป็นหวัด เพราะว่าถ้าเป็นหวัดทีนึงก็อย่างน้อยก็ 4-5 วันอ่ะ 7 วันสัปดาห์หนึ่งก็มีบางทีอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความ รักและความเป็นห่วงนะครับทุกคน ถึงเราจะไม่ได้เจอกันทาง คลิปวิดีโอยาว แต่ผมก็มีลงคลิปวิดีโอสั้นๆบ้าง นะครับ ก็ฝากดู ฝากไลค์ให้กันด้วย เห็น ในห้องก็จะมีสิ่งยึดเหนี่ยว หลวงปู่ศิลา นะครับนี่ แล้วก็มี เทพนิดๆหน่อยๆพอเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตอนกลางคืนกลับมาเหนื่อยๆเราก็ มานั่งสมาธิสวดมนต์บ้าง เพื่อเติมพลังใจเติมพลังจิตให้เราจิตแข็งขึ้น หลังจากที่เราไปเจอโลกภายนอกเราอาจจะทำให้เราแบบจิตอ่อนหรือพลังงานทางใจเราลดลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาถึงห้องแล้วก็มีพระบ้าง นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราสามารถเดินต่อไปได้นะครับ โอเค 15 นาทีนะครับ จะลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ ฝากไว้ในคลิปต่อๆไปหรือว่าไลฟ์ต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย หรือว่า กดสติกเกอร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดการมองเห็น เพราะว่านานแล้วที่ไม่ลงพอเราไม่ลงนานๆ engagement ก็การเข้าถึงมันก็จะน้อยลงงี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องขอความกรุณา ใครที่ยังดูอยู่แต่ยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว พอถึงห้องแล้ว ร้อนมากดูสิ เหงื่อ โอ้โหไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อนมากอ่ะ เหนียวเหนียวดูสิ หัวก็คัน ไปแล้วไปแล้ว รักนะครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ปิ๊ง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 ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามดูคลิปหรือไลฟ์ต่อๆไปว่าน็อตจะพาไปดูที่ไหนหรือลงคลิปสั้นลงคลิปยาวอะไร ฝากกดไลค์กระทืบไลค์ให้หน่อย โอเคไหมครับ สวัสดีนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย